สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอมิณ 3659 Tarot ค่ะทุกคน คลิปนี้ตรงกับวันจันทร์วันที่ 22 เดือนธันวาคม พศ 2568 อยู่ที่หน้าไพ่จะเล่านะคะ มาดูกันพลังงานของคุณที่ผ่านมาจนถึงเวลานี้แล้วอีก 15 วันข้างหน้าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ทำจิตใจให้สงบนิ่งแล้วนึกถึงสิ่งที่คุณอยากรู้นะคะ ใบแรกเลยค่ะ 7 เหรียญ นะคะ 7 เหรียญ 1นะคะ 7 เหรียญเนี้ย คุณอาจจะดีลหรือคุยหรือมีประเด็นกับธาตุดิน มีการพฤษภมังกร มาดูความหมายไพ่7เหรียญค่ะทุกคน คุณเห็นไพ่ตรงนี้ไหมคะ ที่ออกดอกออกผลนะคะ ตรงนี้ แล้วเลข7เนี่ยนะคะ มันเป็นดาวเหนื่อยค่ะทุกคน เหนื่อยแต่ว่า สิ่งที่คุณทำอะนะคะ มันออกดอกออกผล ประสบความสำเร็จนะคะ ตรงนี้ แม่หมอบอกเลยว่าณเวลาที่ผ่านมาคุณทุ่มเทคุณใส่ใจให้ความรักความสัมพันธ์มันมาอย่างหนัก คือให้ใจให้เวลาให้ความรักให้ความใส่ใจอะทุ่มเทอย่างที่คนหนึ่งเขาทุ่มเทให้ความรักเต็มที่แล้ว ถ้าคุณอยากถามหมอต่อ <coughs> ทุ่มเทแล้วทำไมมันไม่ได้เป็นอย่างนี้ ไม่ได้แปลว่าเราทำไม่ดีค่ะ เขาเองต่างหากที่มองไม่เห็นคุณค่าตัวเรา ก็ต้องปล่อยไปถ้าเป็นแบบนั้นนะคะ แต่ใบนี้แน่นอนล่ะค่ะทุกคน 7 เหรียญเนี่ย นะถ้าเป็นเรื่องเงินนะแม่บอกว่าการเงินเริ่มดีขึ้นนะบางท่านนะคะ คุณอดทนรออะไรบางอย่าง บางท่านรออะไรบางอย่างนะคะใบนี้นะรอคุยรอเคลียร์หรือกำลังคิดถึงใครอยู่ แบบอย่างอดทนนะคะแต่ถามว่า ตรงเนี้ยมันเป็นเหรียญเนี่ยคุณทำอะไรไหมที่ผ่านมาอาจจะทำมาหมดแล้วแต่ตอนนี้เหมือนรอแบบเงียบๆนิ่งๆแบบอดทนน่ะ เดอะซันค่ะคนเกิดวันอาทิตย์ทุกคนคุณเป็นยังไงบ้าง หมอมินว่า คุณกำลังจะผ่านพ้นอะไรบางสิ่งบางอย่างผ่านพ้นปัญหา มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตเช่นบางท่านรอที่จะออกรถคันใหม่มีโอกาสนะคะเก็บเงินเก็บทรัพย์เนี่ย นะคะ7เหรียญ บวกเดอะซันขึ้นไปหรือโอกาสใหม่ๆกำลังเข้ามาชีวิตอาจจะเริ่มสดใสขึ้นจากสิ่งที่เคยเหนื่อยมานาน อาจจะดีขึ้นคือมากน้อยต่างกันแล้วกันค่ะทุกคนเพราะว่าดวงคนเราไม่เหมือนกันหมออ่านตามหน้าไพ่ที่ออกมาคือเดอะซันเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับไม่ได้แปลว่าใบอื่นไม่ดีนะคะดีในคนละแง่ละมุม ใบนี้ให้ค่าความสดใสอะไรที่มันมืดมนพระอาทิตย์ ที่มันมืดมนนะคะพระอาทิตย์เนี่ยแหละ นะเป็นแสงสว่าง ให้คุณเห็นโอกาสใหม่ๆนะถ้าท่านใดที่ซบเซามานานผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมอบหมายงานชิ้นใหญ่ให้คุณประสบความสำเร็จอย่างสูงมีคนให้เห็นคุณเห็นค่าช่วงนี้หน้าเด็กลงแต่งตัวสวยขึ้น นะมีโอกาสสมหวังใบนี้นะคะในสิ่งที่คุณรอคอย9เหรียญโสดสวยหล่อและรวยมากตอนนี้ ที่ผ่านมาเหนื่อยมาเยอะ ใบนี้คุณเริ่มปล่อยเริ่มปลงเริ่มวางบ้างแล้วนะคะ9เหรียญหมายถึง ลองดูนะคะบางท่านผ่านจุดอะไรมาแล้วเริ่มรู้สึกสบายใจ2ใบนี้สบายใจนะคะ นะเป็นโสดแล้วรู้สึกทำไมมีเงินมีทองหรือ นะคะบางทีความคิดของคุณอาจจะแล่นมากช่วงนี้นะคะคิดไปทางสร้างสรรค์นะคะคิดไปทางผลงานอะไรมากมายมีเงินก้อนเข้ามา รอคอยการขายที่ขายอสังหาหรือบางสิ่งมาบางอย่างหรือเงินก้อนมีโอกาส นาคีม้าตรงนี้หมายถึงข่าวดีจากแดนไกลด้วยประสบความสำเร็จนะคะ ใบนี้แล้วถ้าท่านใดที่มีปัญหามาอยู่กับตัวเองเริ่มสบายใจคือคุณเริ่มรักตัวเองมากขึ้นน่ะ มองตัวเองมากขึ้นไม่อยากหดหู่และปลีกวิเวกออกมากับความรักที่มันเหน็ดเหนื่อยค่ะทุกคนใบนี้สองใบนี้ดีมากๆเลย นะแต่ถ้าท่านใดโสดมานานแม่หมอบอกเลยว่า คุณเริ่มไม่รู้จะบ่งบอกไงมันมีความสุขอะมันมีเงินมีทองมีอะไรเข้ามานะคะมีเงินก้อนเข้ามาด้วย แต่แน่นอนแหละถามว่าคุณเหงาไหม9เหรียญมันไม่เต็มอะมันมีเหงาบ้าง แต่คุณเติมเต็มให้กับตัวเองได้นะคะช่วงนี้สวยขึ้นหน้าเด็กลง นะคะสองไม้เท้านะคะคุณเริ่มมองถึงการงานดีกว่า บางคนหยิบจับอะไรเป็นสองทางคือทำอะไรหลายอย่างอะทั้งงานประจำงานเสริมงานออนไลน์หรือบางคนเป็นเจ้าของธุรกิจก็ทำอะไรหลายอย่าง บางคนมองถึงงานโอกาสต่างประเทศถือลูกโลกในมือ แล้วสองไม้เท้าบางคนรอค่ะทุกคนสองใบนี้มันขึ้นประกบกันคือการรอ รออะไรบางอย่างอยู่เช่นถ้าคนที่หายไปนิ่งไปมีประเด็นคุณรอเคลียร์ก็ได้รอคุยแต่ไม่ได้แปลว่าคุณจะรอแบบไม่ทำอะไรนะแม่หมอบอกเลยว่าการรอของคุณคุณก็เริ่มปล่อยวางอย่างที่บอกละเริ่มปลงละไม่ใช่ก็คือปล่อยไปละนะคะมองถึงอนาคตตัวเองมากกว่าคุณเป็นคนมองการไกลนะคะ นะ บางท่านกรณีโสดแม่หมอบอกเลยจะมีคนเข้ามา2คน มีคนคุยนะคะ ตรงนี้คุณอาจจะกำลังคุ้นคิดแม่หมอว่าให้ใช้เวลาดีกว่าถ้าหมายถึงเราแค่คุยนะคะ นะแม่หมอไม่ได้บอกว่าเราคบแล้ว นะต้องคบ2คนไม่ใช่นะคะหมายถึงถ้าคุณกำลังรู้จักกับใคร2คนอยู่นะคะลองใช้เวลาดูนะคะทุกคนไม่ต้องรีบ มาดูใบต่อมาค่ะ The Emperor มีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งประสบความสำเร็จมีคนเห็นคุณเห็นค่ามีคนให้เกียรติเรา คุณเป็นที่ปรึกษาใครได้ดีนะ Emperor แต่พอมีคุณมีปัญหาปุ๊บ ใครช่วยคุณไม่ได้นะคะ Emperor 9เหรียญขึ้นขนาดนั้นการเป็นตัวเองการมั่นใจในตัวเอง The Emperor หรือบางท่านคุยกับคนทางไกลหรือต่างชาติ นะคะหรือคนที่คุณคุยคนที่มีประเด็นเนี่ยนะเป็นคนค่อนข้างแบบนะคะเป็นตัวเองตัวเองสูงมากๆโคตรอีโก้นะทุกคนแต่ถ้าเป็นด้านคุณแม่หมอบอกเลยนะความสำเร็จกำลังตามมาได้เลื่อนขั้นหรือเลื่อนตำแหน่งหรือ การเงินการทองดีขึ้นมีข่าวดีจากแดนไกลบางคน รองานเกี่ยวกับต่างประเทศอย่างเงี้ยนะคะมีโอกาสนะรอข่าวจากการต่างประเทศพวกเนี้ยนะคะ มาดูใบต่อมาคุณอาจจะคุยกับคนเกิดวันอังคารอันนี้คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ5เหรียญค่ะ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง แน่นอนล่ะค่ะ บางครั้งเราก็น้อยใจนะ คนที่เราเคยช่วยเหลือ คนที่เราเกื้อกูล คนใกล้ตัวเรากลับทำให้เรารู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจ รู้สึกเราโดดเดี่ยว บางคน support คนรอบข้าง จนเราเคยล้มก็มีค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะคุณพังเป็น The Sun เป็น Emperor คุณเป็นคนเก่ง มีแรงบันดาลใจ เป็นคนสู้ชีวิต ยังไงคุณก็ <coughs> นะคะ นะดันตัวเองขึ้นมาสูงจุดสูงสุดได้ค่ะทุกคน <coughs> บางท่านนับถือองค์พระพิฆเนศ บางท่านนับถือองค์นะคะเสด็จพ่อร5ขึ้นมา ดู5เหรียญค่ะที่ผ่านมาความรักความสัมพันธ์ไม่ว่าคุณทุ่มเทให้แค่ไหน ที่ได้กลับมาคือครึ่งครึ่งกลางๆนะคะเขาไม่เห็นคุณเห็นค่าของคุณ คุณรู้สึกโดดเดี่ยวเนาะมีคนคุยมีแฟน มีครอบครัวเหมือนไม่มีเราเหงามากเราโดดเดี่ยวนะคะ เห็นไหมคะหรือเราตามใครสักคนที่เขาไม่ได้หยุดอยู่กับเรา หรือคนคนนั้นเขารักแต่ตัวเองเขาไม่เห็นเราค่ะทุกคน ถ้าแม่หมอจะบอกนะ5เหรียญครูบาอาจารย์ท่านเขียนภาพที่ดีมากนะ5เหรียญเนี่ยความหมายมันเหมือนเดิมแหละแต่เพิ่มเติมภาพมันขึ้นมา ตรงจุดขาวๆนี่คือหิมะนะคนข้างหน้าเนี่ยถ้าคุณคุยกับใครหรือคบกับเขาเขาจะรู้สึกเสมอนะคะว่าฉันก็ทุ่มเทให้คุณเพราะฉันก็อยู่ท่ามกลางความเหน็บหนาวแต่เขาเห็นเราไหมเรากระโผกกระเพกเจ็บหนัก คนที่เขามองเห็นแต่ตัวเองคือรักตัวเองเขาจะมองแต่ว่าฉันทุ่มเทละ1 2 3 4เขาก็จะมองจุดฉันว่าฉันเหนื่อยแต่เราเนี่ยเต็มบาเหนื่อยเพื่อเขามามากเรายังไม่พูดสักคำนี่ลักษณะของการให้ที่ไม่เท่ากัน นะคะ ถ้าท่านใดอยู่จุดที่การเงินการทองนะคะขัดสนนะคะแม่หมอบอกเลยว่าปีหน้าฟ้าใหม่เนาะนะคะโอกาสดีข่าวดีการเงินเริ่มมั่นคงขึ้นนะคะ เนี่ยนะบางท่านมองหาโอกาสใหม่ๆก็จะมีมาตำแหน่งหน้าที่การงานหรือคนให้เกียรติยกย่องหรือได้รับชิ้นงานผลใหญ่ๆนะคะตรงนี้มีโอกาสมากๆเลย แต่ถ้าเป็นความรักแม่หมอบอกเลยคุณคิดมานานแล้วคุณอยากปลีกวิเวกกับความรักที่คุณเหนื่อยมานานกับความรักที่คุณรู้สึกเหน็ดเหนื่อยแล้วน้อยใจในสิ่งที่คุณทุ่มเทแล้วได้กลับมาแค่ครึ่งๆกลางๆเขาไม่เคยเห็นนะคะ บางคนยังรอนะคะสี่ดาบ นะสี่ดาบอันนี้ธาตุลมตุลกุมเมถุนที่ผ่านมาบางท่านอาจจะพักผ่อนน้อยนอนน้อยนะคะ ใบนี้นะคะทุกคนนะคะสี่ดาบคือความนิ่งการนิ่งของคุณ ถ้าหมอจะพูดต่อไปนะคะเพราะว่ามีบางท่านบอกฉันไม่ได้นิ่งหรอกหมอเขานิ่งไปการนิ่งของเขา <coughs> นะคะทุกคน เราก็คงเหนื่อยที่จะตามแหละเห็นไหมเนี่ยเราตามเขาเนี่ยค่ะจนเจ็บหนักแล้ว นะคะเราเคยมั่นใจในตัวเองเราเคยแบบไม่เคยยอมใครด้วยซ้ำ Emperor นะกับ The Sun กับ9เหรียญเนี่ยเราดูแลตัวเองได้ดีแต่เราต้องยอมคนนี้มามากณเวลานี้ถ้าเขาหายไปนิ่งไป คุณก็เลือกที่จะนิ่งบ้างเพื่อมองตัวเองนะคะทุกคนมองรักตัวเอง มองเห็นสิ่งที่คุณทำที่ผ่านมาว่าคุณทุ่มเทให้แค่ไหนหรือถ้าคุณนิ่งไปนะคะดูว่าเขาจะตามคุณไหม แล้วเขาจะปรับตัวเปลี่ยนแปลงอะไรเพื่อทำเพื่อคุณบ้างไหมนะคะ The Moon คนเกิดวันจันทร์ราศีมีน นะช่วงเวลาที่คุณทุกข์ใจค่ะทุกคน คุณนี่แหละเป็นตัวของตัวเองที่ดีที่สุด คุณนี่แหละเป็นคนที่ปลอบใจตัวเองได้ดี เป็นคนที่ยืนหยัดด้วยตัวเอง Emperor 9เหรียญ The Sun เนี่ย นะคะอย่างที่หมอบอกนะคะ ไม่มีใครทุกคนนะคะหมายถึงไพ่ที่3ใบขึ้นมานะ คุณเป็นที่ปรึกษาใครต่อใครได้ดี คุณลองสังเกตดูนะถ้าคุณตรงนี้นะ แต่ถ้าคุณไม่ใช่เลยก็คือไม่ใช่ นะคะเวลาคุณมีปัญหา คุณมักจะแบบไม่รู้จะไปปรึกษาใครนั่นแหละค่ะ ตัวเราเนี่ยแหละเป็นที่ปรึกษาได้ดี ที่ผ่านมา The Moon ความสัมพันธ์มันขมุกขมัว มันไม่สดใส <coughs> มันเหมือนภาพที่มองแล้วไม่เห็นอนาคต มันหนึ่งนะคะ The Moon ไม่ชัดเจน สองนะคนคนนี้โลเลสามเขาไม่ให้ความชัดเจนอะไรกับเราเลย บางคนคบนานทุ่มเทแค่ไหนก็ตาม แม่หมอบอกเลยปีหน้าฟ้าใหม่ <coughs> คุณจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เปลี่ยนแปลงตัวเอง นะคุณจะดูดีไพ่พวกนี้ขึ้นมาไพ่เด่นมากๆ หรือถ้าความรักนี้คุณลองนิ่งบ้าง ถ้าเขาไม่ตามไม่เปลี่ยนแปลงแม่หมอบอกเลย คุณก็พร้อมที่จะ move เหมือนกัน พร้อมที่จะรักตัวเอง นะคุณเคยใบนี้นะคะทุกคน <coughs> อ่ะมาดูฝั่งเขานะ นะคะ The Moon คือเมฆหมอกที่มาบังแต่ The Sun คือพระอาทิตย์นะคะเดี๋ยววันข้างหน้ามันจะดีขึ้น มาดูฝั่งเขากันบ้างไพ่เล่าเรื่องนะคะ ใบแรกเลย The Tower คนเกิดวันอังคาร ความสัมพันธ์นี้ หนึ่งนะ ถ้าไม่ได้มีปฏิกิริยากับตัวคุณหมายถึงเป็นคู่ประเด็นกับคุณ คุณกับเขาหนึ่งนะคะ The Tower เนี่ยคือแน่นอนละหนึ่งถล่มกันไป บางคนเรื่องอารมณ์คำพูด สองคุณคงไปจับได้คำว่าจับได้แน่นอนละค่ะ จับได้แบบไหนหนึ่งคุณอาจจะไปรู้ข่าวว่าเฮ้ย โป๊แตกอะไรบางอย่างนะคะ ทุกคนทำให้ความรู้สึกมันพัง แต่ถ้าเป็นแฟนเป็นครอบครัวแม่หมอก็บอกเลยว่าเขาทำครอบครัวพังนั่นแหละ นะคะแต่ถ้ามันนานแล้วตัวเขาก็ย่อมไพ่ไม่ดีนะคะใบนี้ขึ้นมาเนาะ หนึ่งนะเขาอาจจะมีอะไรเกี่ยวกับตัวเขานะคะ ที่มันพัง นะถ้าไม่สุขภาพก็นะมีอะไรที่มันแตกหักพังในบ้านหรือ ในที่ทำงานก็ได้นะคะ ตรงนี้มาดูใบหรือความรักของเขา The Star ค่ะทุกคนชาวราศีกุมธาตุลม คนคนนี้นะคะหนึ่งนะ <coughs> เขาก็พยายาม balance ชีวิตตัวเองนะ ถ้า The Star ขึ้นมาหนึ่งคุณเห็นสาวน้อยที่ control น้ำอยู่ในสวนไหมคะเทน้ำเนี่ย คำว่า star เนาะทุกคนนะคะแปลว่าโดดเด่น นะทำอาชีพที่เป็นแสงสีเสียงก็ได้หรือในวงสังคมกลุ่มเพื่อนเล็กๆเขาก็เป็นคนโดดเด่นแต่ star ที่มันอยู่ในป่าในเขาเนี่ยแปลว่าคนนี้เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง นะคะ <coughs> จติก อันนี้ชาวธาตุลมราศีตุล มันมีเรื่องอะไรบางอย่างที่ต้องตัดสินใจ ถ้าความรักครั้งนี้นะคะ มันเป็นเรื่องราวที่ต้องเลือก ทุกคน <coughs> ถ้าเขาไปเจออะไรมา แม่หมอบอกเลย เขามีการเปรียบเทียบชั่งใจแล้ว เช่น ยกตัวอย่าง ถ้าความสัมพันธ์นี้ เขาดึงใครเข้ามา คบซ้อนก็ตาม นะคะ คนคนนี้อาจจะตัดสินใจผิดพลาดที่ไปเลือกอีกคนนึง แล้วทีนี้การไปเลือกไปคบไปคุยอะไรก็ตามหรือ นะเขาไม่เลือกอะไร คุณจนคุณต้องหันหลังละพอแล้วมันเหนื่อยเต็มที เขาอาจจะไปเจออะไรบางอย่างเห็นไหมคะ เปรียบเทียบละ นะคะ คุณกับอีกคนนึงแบบนั้นนะคะ ตอนนี้ชีวิตเขาน่าจะกำลังพังกำลังแย่ค่ะ ใบแรกออกมาเลย นะคะ ห้าไม้เท้าค่ะ ความวุ่นวาย ความสับสน ไม่ว่าที่ทำงานในความรักหรืออะไรก็ตาม หรือคุณทั้งคู่มีปัญหาขัดแย้งกัน ถ้าห้าไม้เท้าเนี่ย หนึ่งขัดแย้ง นะคะ เพียงแต่เรื่องอะไรนะคะ ห้าไม้เท้าเป็นเรื่องทัศนคติไม่ตรงกัน ถ้าคุณไม่ใช่สองคนมันจะมีคนหมู่มากค่ะ ทุกคนคุณเห็นไหมหลายๆคน คำว่าคนหมู่มากหมอขอขยายตามไพ่เลยนะ บางท่านเป็นเรื่องราวคนหมู่มากยกตัวอย่าง คุณพ่อคุณแม่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งไม่ชอบคุณไม่ชอบเขา บางท่านเป็นพี่น้องเพื่อนฝูง บางคนเป็นลูกติดเพียงแต่คุณเป็นบริบทไหน แม่หมอไม่ได้บอกทั้งหมดนะ หรือถ้าเรื่องราวอะไรก็ตามที่มันเคยเกิดขึ้น เช่นถ้าเขาเจ้าชู้ มันก็จะเป็นประเด็นเดิมๆเรื้อรังที่มันเป็น ถ้าขัดแย้งเรื่องอะไรมันก็จะเป็นปมมาตลอด เพียงแต่เป็นปมไหนเท่านั้นนะคะทุกคน แต่ถ้าคุณผ่านมาแล้วแปลว่าตอนนี้เขาเกิดขึ้นน่าจะเป็นเรื่องราวของเขาที่มีปัญหา ชีวิตคุณเริ่มดีขึ้นนะ แต่ชีวิตเขาเริ่มวุ่นวาย คิงถือดาบค่ะ ธาตุลมนะ อันนี้ธาตุลม นะคะ มีตุลแล้วก็กุมเมถุนนะคะ ขึ้นมานะคะ คนคนนี้หนึ่งนะคะ ทุกคนบางท่านถ้าเป็นเรื่องเขามั่นใจไม่มั่นใจ หรือบางคนเจอความรักที่เขาเย็นชา เฉยชาไม่ได้สนใจเรา นะ อันนี้ซอฟๆนะ แต่ไม่ได้ซอฟสำหรับบางท่านหรอกนะ เย็นชาเฉยชา แต่เราทุ่มเทเราก็เสียใจเหมือนกัน หรือกรณีบางท่านเนี่ย เวลามีปัญหาเขาไม่เคยยอมรับผิดคิงถือดาบเนี่ย ชูดาบเนี่ย เขาจะถือว่าแล้วถามว่าปากแข็งไหมปากแข็ง แต่ต้องไปดูใจอีกทีนะคะ ปากกับใจไม่ตรงกันคิงถือดาบเนี่ยนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างมั่นนะคะ คิดว่าฉันถูกเสมอก็ได้ เป็นคนชอบจู้จี้จุกจิกเจ้าระเบียบก็ได้นะบางท่าน ได้จัดเมนต์ค่ะทุกคน ไม่ว่าอะไรที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาแล้วเขาไปเจอหมอว่าเขาได้รับกรรมนะคะ จัดเมนต์เนาะ กรรมแม่หมอบอกนิดนึงนะคะ ทุกคนกรรมหมายถึงพฤติกรรมการกระทำเหมือนปลูกอะไรเงี้ย ปลูกส้มก็คงได้ส้มมาคงไม่ได้อ้อยนะถูกไหม หมายถึงที่ผ่านมาถ้าสมมตินะคะ เขาไม่เคยยอมรับผิดนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง เวลาคุณอยู่ด้วยนานๆไปเราก็ทุกข์ใจอยู่ไม่ได้ มันก็จะมีปัญหาเพราะเขาเอาแต่ใจ แต่ถ้าความรักเขาเป็นคนแบบไหนก็ตามนะที่เขาไม่คอยปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองพฤติกรรมเขาก็จะได้รับบทเรียน แต่ถ้าเขาดึงใครเข้ามาความสัมพันธ์ที่เขาไปดิวไปคบไปคุยใหม่ นะคะเขาก็พังแล้วค่ะเพราะเขาได้รับผลในการกระทำของตัวเองเห็นไหมคะเขาได้รับบทเรียนตอนนี้น่าจะเปรียบเทียบน่าจะชั่งใจ Judgment กับ Justice เนี่ยเป็นคู่สัญญากรรมหมายถึงทำอะไรไว้นะคะทุกคนมันก็คงได้รับ วนหาตัวเองนั่นแหละค่ะ <coughs> มันก็จะวนเข้าหาตัวเอง มาดูกันค่ะ Hierophant ไพ่พระนะอันนี้ชาวพฤษภธาตุดินนะคะ บางคนเป็นเรื่องหนึ่งผู้หลักผู้ใหญ่นะต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะ หรือความสัมพันธ์นี้แม่หมอว่าถ้ายังไม่หมดบุญหมดกรรมต่อกันหรือเขาไปรับอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้ว ถ้ายังได้วนกลับมาแม่หมอว่าเขาได้รับบทเรียนได้รับประสบการณ์ที่ผิดพลาดอะไรก็ตามอะนะคะ เขาอาจจะวนกลับมาก็ได้ถ้ายังไม่หมดนะทุกคน นะคะ มาดูใบต่อมาค่ะสุดท้ายนะคิงเหรียญธาตุดินกันผสมมังกรคนนี้ค่อนข้างเป็นคน มั่นคงนะหมายถึงด้านฐานะ นะถือเหรียญมั่นคงทางด้านการเงินการทองมีฐานะ นะคะเขาอยู่เฉยๆก็ยังมีคนเข้าหาก็ได้ นะคะแต่ใบนี้แม่หมอบอกเลยเขายังถือเหรียญไว้ในมือนะคะน่าจะเป็นคุณที่เขายังคิดถึงเพียงแต่คุณเป็นบริบทไหนมาอ่านใจดีกว่าค่ะทุกคน นะ ให้พระขึ้นมาหมอไม่รู้ว่าเขาไปขอพรอะไรไว้หรือจะไปบวชไหมหรือจะนะคะอยากจะปฏิบัติธรรมไหมช่วงนี้นะคะหรือปล่อยได้วางได้เริ่มปลงเริ่มคิดได้เริ่มมีสติก็ได้นะคะว่าอะไรที่มันเคยผิดพลาดมามันเป็นบทเรียนประสบการณ์ของเขา มาอ่านใจดีกว่าค่ะ อยู่ที่หน้าไพ่จะเล่านะคะ ควีนถือไม้เท้าใบแรกเลย ใบนี้นะคะทุกคนเขามองว่าคุณเป็นอย่างไรบ้างหนึ่งแม่หมอต้องบอกเลยว่า <coughs> เขาก็มองว่าคุณเป็นคนเก่งคนหนึ่งแหละ นะคะมั่นใจในตัวเอง นะคะดูแลตัวเองได้ดี ไม่ต้องพึ่งพาเขาด้วยซ้ำ นะคะเป็นคนที่ค่อนข้างมั่นแต่คุณก็คือยอมเขา นะคะมาดูใบต่อมา7ถ้วยค่ะทุกคน นะตอนนี้ถ้าความสัมพันธ์ที่ห่างไปนานเขาอาจจะคิดว่าคุณก็เป็นคนดูดีอ่ะ อาจจะมีคนคุยก็ได้เขาอาจจะคิดไปเองคิดไปไกลหรือถ้าเป็นมุมมองที่เขาย้อนมองตัวเองที่ผ่านมาว่าเขานี่แหละไม่รู้จักพอ นะคุยกับคุณแล้วก็ยังมองหาโอกาสคุยกับคนอื่นคบกับคุณก็ยังมองหาโอกาส หรือมีคุณแล้วก็ยังมีคนเข้าหาเขาก็ไม่มีสติมีเสน่ห์นะคะทุกคนหรือมีเงินมีทองใครก็อยากเข้าหา นะแม่หมอว่าไม่ได้ผิดที่คนที่เข้ามาก็ได้นะแต่มันต้องที่เราเนี่ยแหละค่ะว่าต้องมีสติ นะคะด้วย ใบต่อมาค่ะทุกคน The Sun คุณขึ้นมานะใบนี้หมอจะอ่านทางคุณเลยนะเพราะคุณ The Sun ขึ้นมาแล้วเขาก็มองมาที่คุณ The Sun แน่นอนละค่ะคุณคืออะไรแน่นอนละ คุณเป็นคนดูดีมากๆในสายตาเขาเป็นคนที่ทำให้เขายิ้มได้ถ้าเขาเคยเป็นคนที่ค่อนข้าง หดหู่ไม่มีอะไรที่ผ่านมามีคุณคอยเป็นกำลังใจเป็นพลังใจให้เขาให้เขาประสบความสำเร็จให้เขามีความสุข แต่ถ้าเขาประสบความสำเร็จของเขาอยู่แล้วไพ่ใบนี้คือความสุขของเขาคือคุณรอยยิ้ม นะคุณก็ดูดีท่านใดเป็นเพศอะไรก็ตามเขาจะมองว่าคุณดูดีอะในสายตาเขามองคุณในแง่บวกอะ ไม่ว่าจะเป็นความสวยความหล่อเป็นความที่ดูดีนะมีอะไรหลายๆอย่างพร้อมมีคนเข้าหาเยอะแยะแต่คุณก็เลือกเขาอะไรแบบนั้นนะคะแต่ถ้าเขาค่อนข้าง เป็นคนที่ค่อนข้างเรียบๆง่ายๆคุณอาจจะเป็นคนที่คอย support ดูแลใส่ใจเขามาตลอดก็ได้ใบนี้นะคะ มาดูใบต่อมาค่ะทุกคน อัศวินถ้วย คนคนนี้ถ้าคุณเคย take action ในความสัมพันธ์ใบนี้นะคะเขาอาจจะรอคุณไปง้อเขาอยู่ก็ได้ แต่ถ้าคุณไพ่หมอเห็นแล้วนะสี่ดาบฝั่งคุณขึ้น The Sun คุณย้อนไปดูนะคะ มีทั้ง9เหรียญมีทั้ง The Sun คุณไม่ง้อละ เขาก็อยากมาง้อคุณไพ่แม่หมอเห็นแบบนี้ขึ้นมาหลายๆวันติดๆกันแต่ไม่รู้เป็นของท่านใดเท่านั้นนะคะทุกคนแม่หมอสุ่มไพ่เนี่ยนะเปิดไพ่ในทุกวันนะคะตรงนี้เปิดกันมาให้เห็นนะลุ้นไปด้วยกันแหละคนคนนี้อยากขี่ม้าขาวความรักความจริงใจมาง้อคุณหรือคนคนนี้ถือถ้วยแห่งความรักความเมตตาความรักแบบนี้มาตลอดแต่เขาไม่เคยยื่นถ้วยให้ใครเขาอยากให้คุณคนเดียว นะเขาอาจจะมีคนคุยเยอะแต่คุณสำคัญที่สุด บางท่านคุยกับคนอายุน้อย นะคะหรือ ไพ่เพจเนี่ยนะคะเห็นไหมปลาอยู่ในถ้วยที่ผ่านมาเขาอาจจะคิดว่าคุณยังรอและทนอยู่กับเขา หมอไม่ได้บอกว่าใครต้องทนอยู่หรืออยู่ทนไม่ได้เป็นของตายใครนะคะเขาอาจจะคิดไปเอง นะคะ ตอนนี้คุณไม่ทนแล้วล่ะ แม่หมอว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่ The Fool นะคะถ้าตัวเขาค่อนข้างเมื่อก่อนนะคะเมื่อก่อนไม่รู้แหละเมื่อวาน อดีตที่ผ่านมาเป็นได้ถึงเมื่อวานนี้6วันที่แล้วเดือนที่แล้วปีที่แล้วหลายปีที่แล้วได้ถ้าคุณผ่านเข้ามารับชม ถ้าเขาเคยคิดว่าเขาอยากเป็นอิสระจากคุณไปเลือกทำอะไรตามใจคุณคงปล่อยเขาละ นะคะตอนนี้การเฟดออกมาแม่หมอบอกเลยว่า ทำให้มันรู้ The Fool นะคะมันเป็นเลขศูนย์มันเวิ้งว้างว่างเปล่ามันไม่มีหลักไม่มีแก่นสารไม่มีความมั่นคง คุณเห็น The Sun ไหมเนี่ย นะคะเนี่ยคุณเป็นคนเก่งเนี่ยเขากำลังคิดว่าคุณไปคุยกับคนอื่นด้วยไหม นะคะ The Fool การเฟดการห่างออกมาใช้ชีวิตอิสระ ถ้าที่ผ่านมามีใครเทกันไปเขาเคยเทคุณไหมถ้าคุณเทเขาแน่นอนละเขาอยากกลับมาหรือถ้าเทคุณไปหมอว่า เขาไปไม่รอด หรือได้เปรียบเทียบชั่งใจอะไรหลายอย่างแล้วตอนนี้น่าจะ คิดผิดตัดสินใจผิดพลาดคุณเป็น The Star ในใจของเขานะคะ ตอนนี้เขากลัวอะไรรู้ไหมคะกลัวคุณ ง้อยาก คุณเด็ดขาดกว่าที่เขาคิด นะคะเขาเกรงคุณมากเลยตอนนี้ คุณให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะ Queen of Swords นะคะ ใบนี้ไม่ใช่ง่ายๆสำหรับคุณเป็นคนรักคนยากด้วยเวลารักแล้วรักจริงทุ่มเทนะเขาจะ มีอะไรแค่มีอะไรมาไม่เท่าไหร่คุณก็รักสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันได้แต่อย่าทำให้คุณเสียใจเจ็บปวดนะโดยการทำผิดกับคุณแบบนั้นนะคะคุณอาจจะเคยให้โอกาสแล้วก็ได้ที่ยื่นออกมามือนี้นะคะ หนึ่งถ้วยค่ะทุกคน คนคนนี้ต้องการได้โอกาสจากคุณ ต้องการการเริ่มต้นใหม่ หรือถ้าท่านใดเป็นเรื่องขัดแย้งไม่เข้าใจนะคะ ต่างคนต่างปล่อยให้เป็นอิสระหรือเฟดออกมาแล้ว ให้สบายใจก่อนเดี๋ยวเขาจะมาง้อคุณก็ได้ ถ้าเป็นเรื่องนี้นะคะไพ่ตีคู่มา คนคนนี้มีแรงดึงดูดเข้าหาคุณมากๆนะไพ่ตีคู่มานะเขารู้สึกมันคลิกกันมันใช่อ่ะนะคะแม่หมอบอกก่อนนะ ถ้าท่านใดโสดนะไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นมาไพ่หนึ่งทุกอย่างเนี่ย ถ้าคุณโสดคุณไปเจอใครสักคนที่แรกๆอ่ะเขาอาจจะมีคนคุยเยอะ หรือคุณก็ได้ มีเสน่ห์ไง แต่ว่ามันจะค่อยๆห่างเฟดทีละคนแล้วหนึ่งในนั้นจะเป็นคุณกับเขาที่ยังอยู่ด้วยกัน หมายถึงยังคุยกันได้ตลอดนะคะ เพราะว่ามันมีอะไรที่เป็นแรงดึงดูดเข้าหากัน มันคลิกกันนะคะทุกคน เนี่ยแหละค่ะ ตรงนี้บางคนเริ่มจากไหนหมอหนึ่งนะคะ แม่หมอเห็นคุยทางออนไลน์ ดูให้ดีนะคะ ทางออนไลน์เนี่ยไม่ได้แปลว่าจะผิดหวังเสมอไป แต่แม่หมออยากให้คุณดูดีๆ บางคนเจอทางสายเพื่อนสายงานนะคะ ถ้าโสดนะ คนนี้ดูนิ่งๆ แต่ที่จริงจิตใจของเขาน่ะ คิดถึงคุณตลอด ดูค่ะไพ่ตีคู่นะ ถ้าท่านใดโสด ถ้าท่านใดคุยกับใครที่ผ่านมา เอ๊ะทำไมดูนิ่งๆ ที่จริงเขาคลิกกับคุณนะดูนิ่งๆ แต่ที่จริงเขามีใจให้คุณแหละนะคะแต่ถ้าเป็นความรักที่มันมีปัญหาแม่หมอบอกเลยคนคนนี้อยากมาง้อคุณมากๆนะดูคุณดูดีมากๆ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างมั่นคง ค่อนข้างมั่นใจ หรือถ้าความสัมพันธ์นี้มีปัญหากันนานแล้ว แม่หมอว่าคนนี้พยายามสืบส่องคุณแล้วดูทำไมคุณเริ่มดีขึ้นสบายใจ แต่เขาคิดถึงแต่คุณแบบนั้นนะคะ ชีวิตเขาน่าจะไม่ไปไม่รอดอะไม่โอเคนะเจ็ดดาบค่ะทุกคน คนนี้คิดอีกแบบทำอะไรอีกแบบหนึ่งเจ็ดดาบเนี่ยสืบส่องคุณนะคะคิดอีกแบบพูดอีกแบบแต่ใจของเขาอีกแบบก็ได้ อันนี้ซอฟแล้วนะ แต่ถ้าไม่ซอฟเจ็ดดาบที่ผ่านมาคนคนนี้เคยทำให้คุณเสียใจอะไรไว้เจ็ดดาบนะโดยการแทงข้างหลังคุณนะทำให้คุณไม่ไว้ใจคบกับคุณแล้วคบซ้อนนะคะคุณเป็นแฟนเป็นครอบครัวแล้วดึงใครเข้ามา แต่แน่นอนละไพ่ The Tower มันขึ้นนะคะมันไม่มีความลับในโลกใบนี้นะคะทุกคนและอีกอย่างหนึ่งชีวิตเขาก็คงพังได้รับบทเรียน judgment คือได้รับผลการกระทำตัวเองแล้วนะไปรับเวรรับกรรมในสิ่งที่เขาทำตอนนี้แม่หมอว่าเขาคิดถึงคุณ10ดาบค่ะทำคุณไว้เจ็บแสบมากๆนะคนนี้แทงคุณข้างหลังนะคะเหนื่อยทำให้คุณไว้เหนื่อยมากๆนะคะถ้าเขาดึงใครเข้ามาแม่หมอบอกเลยว่าอาจจะเป็นคนใกล้ตัว พวกนี้นะคะพ่อไม้แม่ไม้หรือคนที่อายุน้อยแต่เป็นคนใกล้ตัวเดมเพลสค่ะไม่ว่าอะไรก็ตามคุณเป็นคนที่อยู่ในใจเขามาตลอดอันนี้คนเกิดวันศุกร์นะคะแต่ถ้าท่านใดโสดกำลังคุยนะคะดูเขาทรงๆดูเงียบๆนิ่งๆแม่หมอว่าลึกๆอะเขามีใจให้คุณ คุณคือคนที่ใช่ที่สุดแล้วหรือเขาไม่กล้านะคะทุกคนเพราะคุณอาจจะเป็นคนที่ดูดีดูเด่นเป็นคนมั่นใจเป็นคนค่อนข้างมีหน้าที่การงานมีอะไรที่พร้อมหลายๆอย่างกว่าเขา บางคนก็อายุ บางคนก็หน้าที่ทำงาน อะไรที่มันแตกต่างกันมากๆอะนะคะ แต่ถ้าคนที่มีประเด็นแม่หมอบอกเลยนะคะ คุณยังอยู่ในใจเขามาตลอด ตอนนี้เขาเกรงคุณกลัวคุณง้อยาก นะคะ แล้วบางอย่างมันเป็นเรื่องวุ่นวายต่างๆ นานาที่คนหมู่มากเข้ามาเป็นอุปสรรคมาเป็นปัญหาของคุณ หมอมินว่าเขาอยากจะเคลียร์นะคะ อยากจะกลับมาในความสัมพันธ์The Hermit เป็นไพ่ของการเรียนรู้และตื่นรู้ เป็นคนที่เข้าใจสัจธรรมแล้ว สัจธรรมหมายถึงที่ผ่านมาได้รับบทเรียนนะคะ คนที่จะเข้าใจสัจธรรมจริงก็คือคนที่ประสบพบเจอนะคะ คนคนนี้แหละทำอะไรบางอย่างที่ผ่านมาแล้วเขาก็เจอปัญหาหลายๆอย่างนะ ตอนนี้ไพ่ตื่นรู้ขึ้นมาค่ะ ทุกคน ตอนนี้น่าจะเหงาและเหน็บหนาวมากๆแล้วนะคะ อัศวินดาบ คนคนนี้นะคะ หัวร้อนใจร้อนนะ เอาดื้อเอาแต่ใจบางท่าน ถ้าอ่านโยกกันเนี่ยหลายใบ บางคนไม่ยอมรับผิดเป็นปัญหาอะไรก็ตาม บางคนก็เป็นประเด็นเดียวเนี่ยไม่เข้าใจนะ เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางเนี่ยดื้อ ความสัมพันธ์ที่มันพังไป เขาก็คงคิดหนักละค่ะ มันจะเหมือนเดิมได้ไหมเนี่ย เขาอยากได้โอกาสนะทุกคน แต่เขาก็คงคิดมากอ่ะ มันพังเยอะน่ะ แล้วแต่คุณว่าคนไหนพังเยอะพังน้อยนะคะ ใบนี้นะคะ คุณนิ่งมากๆ แต่คุณก็มีค่าต่อใจเขามาก ยิ่งคุณนิ่งแม่หมอบอกเลย เนี่ยนะคะ เขายิ่งอยากได้คุณคืน อยากได้โอกาสใหม่ๆค่ะ พวกนี้ขึ้นมาละ จัสติสค่ะทุกคนนะคะ ใบนี้อยากกลับมาเป็นคนซื่อสัตย์ ให้ความรักความยุติธรรมกับคุณ ให้เราได้รับพอๆกัน ถ้าท่านใดต้องการอยากแม่หมอบอกเลยคนนี้ไม่ยอมนะ เพราะว่าคิดถึงคุณ หรือที่ผ่านมาเขาโลเลเขาไม่แน่ใจ หรือเป็นเรื่องราวที่รักพี่เสียดายน้องก็ได้นะ ถ้าสองดาบบางครั้งเป็นเรื่องราวที่ปิดกั้นมีกำแพงกันไปหรือบล็อก และสองดาบนั้นยังหมายถึงพ่อแง่แม่งอนก็ได้นะคะ ที่เขาไม่เห็น คุณเป็นคนที่ดีที่สุดที่เขาเคยเจอที่ผ่านมาจนถึงณเวลานี้คุณนั่นแหละค่ะ คือทุกสิ่งทุกอย่างและใช่แล้วนะทุกคน คุณเป็นคนที่วางตัวดี เป็นแบบอย่างที่ดี เป็นความรักที่ให้ไม่เหมือนใคร ที่ให้และเสียสละเท่าคุณอีกแล้วนะคะเนี่ยเขาบอกว่าเขาได้รับบทเรียนได้รับผลการกระทำตัวเองแล้ว judgment สุดท้ายค่ะทุกคนเขาอยากบอกอะไรคุณมากที่สุดนะ แล้วแต่หน้าไพ่จะบอกเล่าเรื่องราวนะคะ ห้าไม้เท้า อัศวินถือไม้เท้า สี่ดาบ The Judgment นะคะ The Tower The Lover Justice The Star The Hermit The Fool The Sun นะคะ ห้าเหรียญ คนคนนี้นะคะ เขาอยากบอกคุณว่าเขารู้สึกผิดและเสียใจมากมายและเสียดายสุดๆ ณ เวลานี้ คนนี้สืบส่องคุณด้วยความเสียดายเสียใจ แล้วได้รับผลการกระทำคือรับกรรม กรรมหมายถึงการกระทำที่ผ่านมา มันคือทำดีไม่ดีมันย้อนหาเรานะคะทุกคน ความรักนี้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้เห็นไหมชีวิตเขาก็พังเป็นเพราะผลการกระทำตัวเอง ตอนนี้มานั่งเสียดายเสียใจและโหยหาคุณ นะคะ หวนนึกถึงเรื่องราวเดิมๆ6ถ้วยวันเวลาเก่าๆนะคะ เนี่ยแต่ความรักมันได้ห่างเหินกันออกมาแล้ว มันพัง ตอนนี้ชีวิตเขาก็ย่ำแย่เนี่ย สืบส่องคุณจริงๆด้วย นะคะ ไพ่พวกเนี้ย ความจริงในใจเขาก็รู้ตัวแล้วนะคะ ว่าเขาคิดถึงคุณแค่ไหน อยากง้อคุณสุดๆ และเสียดายเสียใจแอบสืบส่องคุณตลอดเนี่ย ไพ่พวกนี้มันขึ้นลักษณะอย่างนี้ แล้วโดดเดี่ยวเหงามากๆอยู่ลำพังของตัวเองเนี่ย อยากง้อคุณใจจะขาดแต่ไม่กล้าสู้หน้าก็มี ขอบคุณมากมายค่ะทุกคนสำหรับการติดตามรับชมคลิปแรนดอมของหมอมิณ มีแต่สิ่งดีๆนะคะ ถ้าดูดวงส่วนตัว ID Line แม่หมออยู่ใต้คลิปนี้ อ่านรายละเอียดเบื้องต้นนิดนึงให้เข้าใจก่อนที่จะทักเข้ามา รักษาสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ